สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสวมบทนักสืบกันในคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งท้องทะเล ไขปริศนาการล่มสลายของกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ กลุ่มโจรสลัดร็อคส์และตามล่าหาตัวคนทรยศที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกลบเลือน มีเพียงไม่กี่ชื่อที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้เทียบเท่ากับกลุ่มโจรสลัดร็อคส์นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มโจรสลัดธรรมดา แต่มันคือภัยคุกคามต่อระเบียบโลกโดยตรงครับ การจะทำความเข้าใจพวกเขา เราต้องเริ่มจากการมองปฏิทัศน์ที่เป็นหัวใจสำคัญ นั่นคือการรวมตัวของพลังทำลายล้างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่กลับสวนทางกับการขาดซึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจ และความภักดีโดยสิ้นเชิง ซึ่งสภาวะนี้เองที่นำพวกเขาไปสู่การล่มสลายที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างมิอาจเลี่ยงได้เลยครับ ผู้นำของกลุ่มคือชายผู้มีความทะเยอทะยานอันไร้ขีดจำกัด นามว่า ร็อคส์ ดี ซีเบค เป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่การเป็นราชาโจรสลัด แต่คือการก้าวขึ้นเป็นราชาของโลก ความฝันอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้เขากลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของรัฐบาลโลกและเผ่ามังกรฟ้า และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาและกลุ่มของเขาถูกลบล้างไปจากประวัติศาสตร์จนแทบไม่เหลือร่องรอย ความแข็งแกร่งและบารมีของซีเบกเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ เพราะเขาสามารถรวบรวมเหล่าอสูรกายที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคมาไว้ใต้ธงเดียวกันได้สำเร็จ รายชื่อสมาชิกระดับสูงของกลุ่มโจรสลัดร็อคส์นั้น เปรียบเสมือนทำเนียบของตำนานโจรสลัดในอนาคตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือที่เรารู้จักกันในนามหนวดขาว ชาลอตหลินหลิน บิ๊กมัม และไคโด ซึ่งทั้ง สาม คนนี้ต่อมาได้กลายเป็น สี่ จักรพรรดิผู้ปกครองนิวเวิลด์นอกจากนี้ยังมีชิกิ สิงโตทองคำ กัปตันจร ขวานเงิน และแม้กระทั่งบัคกิงแฮม สตุสซี่ การที่บุคคลระดับตำนานเหล่านี้ยอมอยู่ใต้คำบัญชาของคนเพียงคนเดียว มันแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงของร็อคส์ อย่างไรก็ตาม แก่นแท้ของกลุ่มโจรสลัดร็อคส์กลับเต็มไปด้วยความเปราะบางอย่างน่าเหลือเชื่อ นี่ไม่ใช่กลุ่มลูกเรือในความหมายที่แท้จริง แต่มันคือการรวมตัวของอสูรกายที่ต่างก็มีเป้าหมายและผลประโยชน์เป็นของตนเอง พวกเขามักจะต่อสู้และฆ่าฟันกันเองอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ภายในกลุ่มไม่ได้ตั้งอยู่บนความภักดี แต่ถูกยึดเหนี่ยวไว้ด้วยความแข็งแกร่งของกัปตันเพียงคนเดียว ฉากย้อนอดีตในเหตุการณ์ก็อดวัลเลย์ได้เผยให้เห็นความตึงเครียดนี้อย่างชัดเจน เมื่อหนวดขาวตะคอกใส่เพื่อนร่วมกลุ่มอย่างไม่ใยดี สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาเป็นพันธมิตรที่ไม่เต็มใจ มากกว่าจะเป็นสหายร่วมรบ สภาวะเช่นนี้ทำให้กลุ่มโจรสลัดร็อคส์กลายเป็นขั้วตรงข้ามที่สมบูรณ์แบบของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเลยครับ ซึ่งความแข็งแกร่งของกลุ่มหมวกฟางไม่ได้มาจากพลังของสมาชิกแต่ละคนเท่านั้น แต่มาจากความไว้วางใจและความฝันร่วมกันที่ไม่มีวันแตกหัก ภาวะผู้นำของร็อคส์ที่ต้องอาศัยการข่มขู่และอำนาจเพื่อควบคุมลูกเรือ ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่การทรยศไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่สมเหตุสมควร ในกลุ่มที่ความภักดีไม่มีอยู่จริง ประโยชน์ส่วนตนย่อมมากก่อนเสมอ ดังนั้นเมล็ดพันธุ์แห่งการล่มสลายจึงถูกหว่านลงตั้งแต่วันแรกที่กลุ่มก่อตั้งขึ้นนั่นเองครับ เหตุการณ์ที่เกาะก็อดวัลเลย์เมื่อ สามสิบแปด ปีก่อน ไม่ใช่แค่สมรภูมิรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ แต่มันคือเบ้าหลอมที่หลอมรวมปัจจัยทั้งหมดเข้าด้วยกัน จนนำไปสู่การแตกสลายของกลุ่มโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก การวิเคราะห์เหตุการณ์นี้เผยให้เห็นว่ามันไม่ใช่ความพ่ายแพ้จากการสู้รบเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการพังทลายจากภายในที่ถูกเร่งให้เกิดขึ้นด้วยแรงกดดันจากภายนอก God Valley เป็นเกาะที่ไม่อยู่ในสังกัดรัฐบาลโลก แต่กลับถูกเลือกให้เป็นสถานที่จัดเกมล่ามนุษย์อันโหดเหี้ยมของเหล่าเผ่ามังกรฟ้า ซึ่งจัดขึ้นทุก สาม ปี แรงจูงใจของกลุ่มร็อคส์ในการบุก God Valley นั้นซับซ้อนกว่าที่เห็นในตอนแรกครับ จากคำให้การของเซนโกคุ เหตุการณ์นี้เริ่มจากแผนการหาเงินด่วน ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับของรางวัลในเกมล่ามนุษย์ นั่นก็คือผลปีศาจในตำนาน สอง ผล ได้แก่ผลนิกิวนิกิว และผลอูโออูโอโมเดลเซริว การกระทำของบิ๊กมัมที่มุ่งตรงไปยังผลปีศาจเป็นอันดับแรก เป็นการยืนยันว่าการชิงสมบัติเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ แต่สำหรับร็อคส์แผนการหาเงินเป็นเพียงฉากบังหน้าสำหรับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า นั่นคือการโจมตีเผ่ามังกรฟ้าโดยตรง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในแผนการที่จะขึ้นเป็นราชาของโลก สถานการณ์ยิ่งทวีความซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อกองกำลังที่ไม่คาดคิดได้ปรากฏตัวขึ้น นั่นคือการร่วมมือกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ระหว่างกลุ่มโจรสลัดของโกดีโรเจอร์และกองทัพเรือที่นำโดยมังกี้ดีการ์ปการผนึกกำลังของสองขั้วอำนาจนี้ได้สร้างแรงกดดันมหาศาลจากภายนอก และกลายเป็นบททดสอบสุดท้ายต่อความเปราะบางของกลุ่มโจรสลัดร็อคส์เหตุการณ์ที่ God Valley จึงเปรียบเสมือนบททดสอบความภักดีที่กลุ่มโจรสลัดร็อคส์ถูกสร้างมาให้ล้มเหลวตั้งแต่แรก ในสถานการณ์ที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยอันตราย สมาชิกแต่ละคนต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก ท่ามกลางความโกลาหลและเปลวเพลิงแห่งสมรภูมิ God Valley มีหลักฐานชิ้นสำคัญที่เปลี่ยนสถานะของการทรยศ จากข้อสันนิษฐานไปสู่ข้อเท็จจริงที่ไม่อาจโต้แย้งได้ และหลักฐานชิ้นนี้ไม่ได้มาจากใครอื่น แต่มาจากคำพูดของหนึ่งในผู้ที่อยู่ในใจกลางพายุนั้น นั่นคือหนวดขาว ในฉากย้อนอดีตขณะที่การต่อสู้กำลังดุเดือด หนวดขาวได้สังเกตเห็นการมาถึงของกองเรือรบ และได้กล่าวประโยคสำคัญที่กลายเป็นปืนในควันปืนของการสืบสวนครั้งนี้ว่า พวกมันมาเร็วเกินไป ซึ่งทำให้เขาสงสัยในทันทีว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในกลุ่ม คำพูดของหนวดขาวมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะมันมาจากบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือสูงและสติปัญญาเฉียบแหลม การที่กองทัพเรือมาถึงเร็วเกินไป บ่งชี้ว่าการรั่วไหลของข้อมูลไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการกระทำที่มีการวางแผนล่วงหน้า คนทรยศต้องรู้ถึงแผนการของร็อคส์ที่จะบุก God Valley รู้เป้าหมายและช่วงเวลาที่แน่ชัด และต้องมีช่องทางส่งข่าวนี้ไปยังกองทัพเรือได้ทันท่วงที ข้อมูลระดับนี้ไม่น่าจะอยู่ในมือของสมาชิกระดับล่าง แต่น่าจะเป็นข้อมูลที่รู้กันในหมู่สมาชิกระดับสูงเท่านั้น นี่คือการจำกัดวงผู้ต้องสงสัยให้แคบลงอย่างมาก และเมื่อเราเปิดแฟ้มคดีทำเนียบผู้ต้องสงสัย คนแรกที่ต้องพูดถึงคือกัปตันจอน ลักษณะเด่นของเขาคือความโลภที่ไม่สิ้นสุด เขาหลงไหลในสมบัติมากเสียจนลูกเรือของตัวเองสังหารเขาเพื่อชิงสมบัติที่เขาพยายามจะเก็บไว้คนเดียว บุคลิกแบบนี้ทำให้เขาเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับต้นๆ ที่จะยอมขายข้อมูลเพื่อแลกกับรางวัลมหาศาล แต่ชะตาชีวิตสุดท้ายของเขากลับเป็นข้อโต้แย้งที่แข็งแกร่งที่สุดครับ เป็นเรื่องยากที่สายลับระดับสูงจะจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถด้วยน้ำมือลูกเรือของตัวเอง แล้วกลายเป็นซอมบี้ของเก็กโคโมเรีย จุดจบแบบนี้ดูไม่สมศักดิ์ศรีสายลับคนสำคัญเลยแม้แต่น้อย ผู้ต้องสงสัยรายต่อมาคือสตรีมรณะ บัคกิงแฮม สตุสซี่ คดีของเธอตั้งอยู่บนหลักฐานแวดล้อมที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่ง ร่างโคลนของเธอที่เป็นสมาชิก ซี พี ศูนย์ ได้พิสูจน์ตัวเองเป็นสายลับสองหน้าที่ทำงานให้เวก้าพังอย่างลับๆ นี่คือแบบอย่างที่ชัดเจนว่าชื่อสตุสซี่ผูกพันกับการจารกรรม นอกจากนี้การที่เธอเคยเป็นผู้อาศัยฟรีในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์แมทส์ที่มีเวก้าพังอยู่ด้วยนั้นก็น่าสงสัยอย่างยิ่ง มีความเป็นไปได้สูงที่เธอจะแลกเปลี่ยนข่าวกรองเดียวกับกลุ่มร็อคส์เพื่อแลกกับเทคโนโลยีหรือการคุ้มครองทำให้เธอเป็นผู้ต้องสงสัยที่มีความเป็นไปได้สูงมาก การหมกมุ่นอยู่กับการระบุตัวผู้กระทำเพียงอย่างเดียว อาจทำให้เราพลาดบทเรียนที่สำคัญกว่า นั่นคือการทำความเข้าใจว่าเหตุใดกลุ่มโจรสลัดที่ทรงพลังที่สุด จึงเปราะบางต่อการทรยศตั้งแต่แรก การมีอยู่ของคนทรยศไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จากปรัชญาและโครงสร้างที่บิดเบี้ยวของกลุ่มเอง พวกเขาไม่ได้เป็นสาเหตุของล่มสลาย แต่เป็นเพียงอาการของโรคร้ายที่กัดกินกลุ่มจากภายในมาโดยตลอด ความพ่ายแพ้ที่ God Valley จึงถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่วันแรกที่กลุ่มก่อตั้งขึ้นนั่นเองครับ ประเด็นนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อเราเปรียบเทียบกลุ่มร็อคส์กับขั้วตรงข้ามอย่างกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ความแข็งแกร่งของกลุ่มหมวกฟางไม่ได้มาจากพลังของสมาชิกแต่ละคนรวมกัน แต่มาจากการที่พลังเหล่านั้นถูกคูณด้วยความไว้วางใจซึ่งกันและกัน พวกเขาคือครอบครัวที่ถักทอขึ้นจากสายใยแห่งความภักดี ในขณะที่ความแข็งแกร่งของกลุ่มร็อคส์เป็นเพียงผลรวมของพลังของแต่ละคนที่พร้อมจะหักลบกันเองได้ทุกเมื่อ การล่มสลายของเขาจึงเป็นบทเรียนอันทรงพลังเกี่ยวกับธรรมชาติของความแข็งแกร่งที่แท้จริง ในโลกของวันพีซ ท้ายที่สุดการล่มสลายของกลุ่มร็อคส์ที่ God Valley ไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดกำเนิดของยุคสมัยใหม่แห่งโจรสลัด ประสบการณ์ที่ต้องอยู่ในกลุ่มที่เต็มไปด้วยการหักหลัง ได้หล่อหลอมแนวทางของเหล่าผู้รอดชีวิต หนวดขาวสร้างครอบครัวในอุดมคติที่เขาโหยหา บิ๊กมัมสร้างครอบครัวบนความหวาดกลัวซึ่งเป็นภาพสะท้อนของอดีต และไคโดก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งเดียวที่เชื่อถือได้คือพลังอำนาจของตนเอง มรดกของร็อคส์จึงเป็นอุทาหรณ์ที่เสียงสะท้อนของมันได้กำหนดชะตากรรมของเหล่าจักรพรรดิรุ่นต่อมาอย่างแท้จริง การทรยศครั้งนั้นไม่ได้แค่ทำลายกลุ่มโจรสลัดกลุ่มเดียว แต่มันได้สร้างโลกที่ลูฟี่จะต้องท้าทายในปัจจุบัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครคือคนทรยศตัวจริง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัยและเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ